รอลูกค้าอยู่หม่องเก่าพี่น้อง ยางมากผมไปรอเพิ่นอยู่ ไปละ อ๋อได้แดดแล้วบ่มีแต่แดดแล้วผมเยอะ เปียกเปียก ไปทางนาบ่ได้บ่ อ๋อเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวแอบถ่าย จอดรอเพิ่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวรอเพิ่นจักหน่อยเพิ่นสิมาบ่ เนี่ยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ บรรยากาศสะพานใหม่มื้อนี้ จอดรอลูกค้า ผู้แลรถก๋วยเตี๋ยวอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> สิย่างไปเบิ่งสะพานก่อน โอ้ มื้อนี้คือเงียบแท้มื้อนี้ สิแล้วตัวสะพานเนาะ จอดรอลูกค้า โอ้ลูกค้าเขตสุรินทร์อยู่ฝั่งพุ่นมันจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยว ยังบ่ทันมาเนี่ยพี่น้องเออโอ้สะพานคักเลยลีว่ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยพี่น้องเอ้ยแดด แดดคักแดดแน่ <laughs> กลางแดดเลย จอดรอเพิ่นอยู่นี่ บ่ทันเห็นเพิ่นมาอยู่ ฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อน รอเพิ่นรอเพิ่นก่อน
สามสิบ สวนปลูกหยังจ้ะ บ่ได้ปลูกหยัง บ่มีหยังปลูกดอกมันยกไว้แต่นอนเล่นย่ำ
หน้าฮอด
ให้พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่นี้อยู่คนละเฮียน บ่ได้อยู่นะ
อ๋อ
ก็เลยมาเล่น เพิ่นมาอยู่โดนแล้วเพิ่นมันออกกำลังกายนี่เพิ่นย่างบ่ค่อยได้
อ๋อ
แต่ก็อยู่บ้าน
มาแล้วลูกค้าฝากซี่บุญ
สวนอิหยัง
อันนี้สวนเพิ่นต่างหากเขาบ่จะปลูกหยังนี่สวนข่อยอยู่นี่เอง บ่มีหยังมีต้นบักม่วงนอนเล่นนี่ติ อยู่เฮียนบ่ค่อยได้ไปย่าง
อันนี้ร้อยยี่สิบ
เออ
ได้แล้วไปก่อน
จ้า
อ่าโอเค
ถือหนักเลย หอยได้จับหอย
ไปได้บ่ เดี๋ยวผู้หนึ่งถือบ่ต้องหอยดอกถือ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละพี่น้อง ฝากกดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ